พวกไปต่อ
โชควัฒนาลดสุดช็อกน็อกราคา เก้าถึงสิบเก้า กันยายนนี้ช็อปสนุกแลกซื้อสินค้าเริ่มต้น เก้า บาท ยังไม่พอ พบกับสินค้าราคาสุดช็อก อาทิเช่น หลังคาเมทัลชีตเริ่มต้น หกสิบเก้า บาท ย้ำ หกสิบเก้า บาท ยิปซัมบอร์ด เก้า มิลลิเมตร ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท สุขภัณฑ์นั่งร้านสีขาว ราคาเพียง หกร้อยห้าสิบ บาท ลีโอวูด ประตู เอช ดี เอฟ ขนาด แปดสิบคูณสองร้อย เซนติเมตร เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอส ถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาซูมาเครื่องทำน้ำอุ่น สี่พันห้าร้อย วัตต์ เพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ห้ามพลาด เก้าถึงสิบเก้า กันยายนนี้ ที่โชควัฒนาเขาฉกรรจ์ โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ I Nat Voice Over.